อภิมหาสงครามระหว่าง YouTube นะครับกับ Ad Blocker นะครับยังไม่สิ้นสุดลงง่ายๆ ยังคงสู้กันอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ล่าสุดก็คือแอปบล็อกโฆษณาอย่าง uBlock Origin นะครับก็เจอปัญหาแล้วครับว่าบล็อกโฆษณาได้นะ คือโฆษณาโผล่ขึ้นมาปุ๊บเขาบล็อกเลย เสร็จแล้วมันกลายเป็นหน้าจอสีดำ แล้วก็ดูอะไรไม่ได้ ซึ่งเวลาที่ดูไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นจอสีดำๆเท่ากับความยาวของโฆษณานั้นเลย <laughs> โอ้โห ตอนนี้เรามีผู้ใช้นะฮะ uBlock Origin นะฮะ ตัวนี้ถือเป็น ถ้าในวงการ Ad Blocker เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่เจ๋งที่สุดแล้วนะครับ คือสามารถบล็อกโฆษณาใน YouTube ได้ดีที่สุดแล้ว แหมเอาจริงๆนะ คุณไปใช้ไอ้ YouTube Premium แบบเถื่อนๆก็ได้อะ ที่มัน เก็บเราแค่ห้าสิบสี่บาทอะแล้วก็ใช้ได้เลยอะมันถูกมากๆเลยอะ ไม่เห็นต้องดิ้นรนขนาดนี้เลยนะ ผมว่ามันไม่ได้แพงแล้วนะ มันถูกมากเลยนะ เอาแบบพรีเมียมเถื่อนก็ได้อะนะครับ แต่จริงๆก็พรีเมียมแท้ก็ไม่แพง นะฮะผู้ใช้ตัวบล็อกโฆษณาอย่าง uBlock Origin รายงานว่าเจอปัญหาหน้าจอค้างเป็นสีดำซึ่งมันค้างอยู่นานเลยนะครับ ตั้งแต่ หก วินาทีจนถึง ยี่สิบ วินาที นั่นเท่ากับว่าถึงแม้เขาจะไม่เห็นโฆษณาที่ YouTube ส่งมาให้ แต่เขาก็ต้องรอ หกถึงยี่สิบ วินาทีอยู่ดีนะฮะ แล้ว ระหว่างนั้นก็กลายเป็นหน้าจอดำๆว่างๆหมุนๆไปแทน มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าอาการนี้น่าจะเกิดขึ้นจาก YouTube นี่ฝังโฆษณา ลงใน stream วิดีโอจากฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า ไฟล์ที่เป็นวิดีโอกับไฟล์ที่เป็น ad นะครับ อาจจะเป็นสตรีมมิ่งเหมือนกันแต่อาจจะมาจากคนละที่ นั่นหมายความว่าลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล ของ ad โฆษณากับตัว วิดีโอที่เป็น YouTube จริงๆ อาจจะมาจากคนละที่ เพราะว่าเวลา YouTube เขาทำงานทั่วโลกเนี่ยนะฮะ ad โฆษณาในแต่ละประเทศมันก็จะเป็นโซนของมันใช่ไหมครับ มันก็จะมี ad ที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่าคลิปเนี่ยเราอาจจะดูคลิปจากที่ไหนก็ได้ ถ้าเราดูคลิปจาก creator จากยูจากอเมริกา สมมติเราดู มิสเตอร์ Beast เนี่ย มันก็จะมา มันก็จะต้องแยกกัน มันก็ต้องเรียกอ่า มิสเตอร์ Beast นะฮะ ซึ่งอาจจะผ่าน ซี ดี เอ็น หรือไม่ดู ซี ดี เอ็น ในประเทศไทยในสิงคโปร์นะครับ เสร็จแล้วไอ้โฆษณาที่จะใส่ให้เราดู ในกรณีที่เราไม่ได้เป็น YouTube Premium เราก็จะต้องไปเอาลิงก์โฆษณาอีกลิงก์หนึ่งมาต่อ ซึ่งมันก็จะเป็น sequence ในการ play พอเรากด play เนี่ยมันก็จะ play โฆษณาก่อนขึ้นอยู่ว่ามันจะฝังโฆษณาไว้ตรงไหน ใช่ไหมครับ ทีนี้หลักการอย่างพวกโปรแกรม Ad Blocker เนี่ยอย่าง uBlock Origin เนี่ยหลักการมันก็คือ มันจะตรวจจับว่าอันไหนคือโฆษณานะฮะอย่างเช่นวิดีโอความยาวนะถ้ามันดูใน Index ของ ยู อาร์ แอล บอกว่าวิดีโอนี้ความยาว ห้า นาที ถ้าไปเจอวิดีโอที่เล่นก่อนหน้านั้นมีความยาวแค่ สิบห้า วิ ยี่สิบ วิ อันนี้คือ ad มันก็จะบล็อกตัวนี้ทันทีนะฮะ แต่วิธีการบล็อกเนี่ยเหมือน YouTube เขาสู้กันมานานแล้ว YouTube ก็จะแบบว่าไอ้เอ็งบล็อกเหรอ งั้นข้าใส่เงื่อนไขอะไรลงไปบางอย่างที่ทำให้เอ็งไม่สามารถข้ามวิดีโอชุดนี้ไปได้ แล้วไปเล่นอันที่เป็นวิดีโอจริงๆเลยไม่ได้ นะครับ ก็มีการวิเคราะห์กันครับว่า เอ๊ะ มันเป็นเพราะอะไร การหาตำแหน่งของ stream วิดีโอเนี่ยทำได้ไม่ถูกต้อง คือ YouTube ไปซ่อนตัววิดีโอ YouTube ที่แท้จริงเอาไว้และถ่วงเวลาไว้เหรอทำไมถึงต้องรอ หกถึงยี่สิบ วินะฮะ อันนี้ Reddit กับ Mashable เขาวิเคราะห์ไว้แบบนี้ แต่เราต้องไปดูใน Blognone ครับนะฮะ มี user ที่อ่านข่าวนี้ใน Blognone นะครับ เขาบอกว่า มันอาจจะใช้วิธีนี้อ่าเขาบอกตามความเข้าใจของผมนะอันนี้เปิดโลกผมมากนะ ผมชอบมากนะฮะ อันนี้เรียกว่าสังคมประเทืองปัญญาอย่างแท้จริงนะครับ เขาบอกตามความเข้าใจของผมนะ ชิ้นส่วนของข้อมูลใน stream วิดีโอเนี่ยอาจจะกระจัดกระจายอยู่หลายเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ถูกต้องนะครับ คือ ad กับตัววิดีโอนั้นอาจจะไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นคนละลิงก์กัน เพื่อไม่ให้มีข้อจำกัดด้านพื้นที่จัดเก็บ แต่จะมีไฟล์ที่ชี้ตำแหน่ง ไม่ว่าตำแหน่งนี้มันอยู่ที่ไหนก็ตาม มันอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะฮะ เท่ากับว่า Google เนี่ยสามารถแทรกชิ้นส่วน stream เข้ามาได้ทุกจุดอ่าเพราะว่าเวลาเราเลือกเราก็เลือกได้ว่าวิดีโอหนึ่งวิดีโอของเราเนี่ยเราจะแทรก ad มากน้อยแค่ไหน บางคนแทรกทีๆรัวๆเลยนะฮะ ยอด sub หายหมด <laughs> ทุกคนทุกคนหนีหมดนะฮะ อย่างของล้ำหน้าโชว์นี้เราใส่พอดีพอดีนะฮะ เราไม่ได้ใส่เยอะ เราใส่ standard เลย เราไม่ได้ setting อะไรเลยนะครับ เราก็ได้ค่าตอบแทนโฆษณาแบบแบบทั่วๆไป เราไม่ได้เยอะเป็นพิเศษนะเพราะเราก็ เข้าใจคนดู เรารู้สึกว่าคนดูไม่ได้อยากดูโฆษณาหรอกนะฮะ แต่เราก็ต้องมีโฆษณานะฮะ ใครใส่ใครใช้พรีเมียมก็ดีไป ทีนี้โปรแกรมบล็อกเนี่ยมันก็จะหาตำแหน่งว่าอ่ะโฆษณาลงตำแหน่งไหน พอเจอปุ๊บมันก็จะข้ามใช่ไหม แต่ Google เนี่ยอาจจะเขียนดักไว้ที่ player ว่าถ้าพยายามข้ามอ่ะ มันก็จะถือว่า stream ส่วนนั้นหายไป อ่า และตัวเล่นมันรู้เวลาของวิดีโอทั้งหมดอยู่แล้ว มันก็เลย เล่นคือต่อให้ข้ามอ่ะต่อให้ข้ามวิดีโอนั้นไม่ไม่ play วิดีโอนั้น มันก็รู้ว่าไอ้ตรงนั้นอะ slot time มันเท่าไหร่ มันก็จะเป็นจอดำหมุนในเวลาเท่านั้นอยู่ดี ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผู้ใช้นะฮะไอ อะไรนะ uBlock เหรอ uBlock Origin เนี่ยโวยวายเข้าไปที่คนเขียนแอปตัวนี้บอกว่าเฮ้ยสุดท้ายมันก็เหมือนเหมือนดูโฆษณาอยู่ดี คือไม่มีโฆษณาแต่เห็นเป็นจอดำๆแล้วก็ต้องรอหกสิบ หกถึงยี่สิบวิอยู่ดีนะฮะก็ไม่ได้นะครับ อีกคนหนึ่งนะฮะก็ให้คำแนะนำไว้ครับ บอกว่ามีการเช็คว่าโฆษณา stream จบไปหรือยัง น่าจะมีการเช็คเวลาที่ fix ไว้คือ fix เป็นเวลาเลยว่า ถ้ามีกลไกใดก็ตามที่จะข้ามวิดีโอนี้เนี่ยแต่มันก็ต้องใช้เวลาเท่าเดิมอยู่ดี ถ้าวิดีโอนี้วิดีโอโฆษณามัน ยี่สิบ วิ คุณก็ต้องรอ ยี่สิบ วิอยู่ดี ถึงแม้คุณจะไม่เห็น แต่คุณก็เอาจอดำไป เพราะว่า เป้าหมายของการทำ ad block คือการข้ามโฆษณาใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคุณข้ามไม่ได้ การที่คุณไม่ได้ดูโฆษณา แต่คุณต้องดูหน้าจอดำๆ ยี่สิบ วิ มันก็ทรมานคุณอยู่ดี <laughs> นี่คือ นี่คือไม้ที่ YouTube เนี่ยพยายามจะมาแก้นะครับ Google จะมาแก้ เออ ผมอ่านในนี้ผมเข้าใจเยอะดีนะ เออ ผมว่าดี นะฮะ เนี่ย คอมเมนต์สองคอมเมนต์นี้ถือว่าดีมากๆเลยในบล็อกนั้นนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆ เออ ก็สู้กันต่อไปนะฮะ ใครยอมแพ้ก็ไปอยู่ YouTube Premium <laughs> แล้วแต่นะ จริงๆ เดือนละร้อยกว่าบาทเองนะ ไม่น่าลำบากหรอกนะฮะ หางานพิเศษทำเพิ่มขึ้นก็ดูได้อย่างสบายใจแล้ว ทุกวันนี้ผม ผมเองเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับยูโฆษณาเลยนะ เนี่ยพอพอเราเป็น creator เราจะรู้ดีว่า เออโฆษณาเถอะ บางทีเรายอมดูโฆษณาของบางช่องด้วย อย่างใน Facebook เนี่ยมันมันข้าม ad ไม่ได้เนาะ เรายอมดูเลยนะ เพื่อเป็นการ support เขานะฮะ ถ้าคุณพยายามที่จะ ไม่ดูโฆษณาเท่ากับว่าคุณไม่ได้ support อะไรกับคนที่คุณติดตามเขาเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ support อะไรเขาเลยเนี่ย แล้วคุณจะไปบอกว่าอุ้ยผมชื่นชอบคุณมากอะไรไม่ คุณก็ไม่ใช่ supporter ที่ดีนะฮะเพราะฉะนั้น โลกนี้มันไม่ได้มีอะไรได้มาฟรีๆ มันต้องแลก แลกไปเถอะครับ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ถือเป็นการตอบแทน creator ท่านนั้นด้วยนะครับ